ประโยชน์ของตน พระพุทธภาษิต อัตตดัตถังปรัตเทนะ บหุนาปินะหาปเย อัตตดัตถมะพิญญายะ สดัตถปสุโตสิยา แปลความว่า บุคคล ไม่ควรพร่าประโยชน์ตน เพราะประโยชน์ผู้อื่นแม้มาก รู้ประโยชน์ตนแล้วพึงขวนขวายในประโยชน์ของตน อธิบายความ พระอรรถกถาจารย์อธิบายเรื่องนี้ไว้ว่า เมื่อภิกษุทำความเพียรอย่างหนักเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพานด้วยตั้งใจอย่างมั่นคงว่า วันนี้แหละ เราจะแทงตลอดมรรคผลนิพพานดังนี้ แม้จะละทิ้งอาจาริยวัตรและอุปชายวัตรบ้าง เพื่อประโยชน์ของตนคือการแทงตลอดมรรคผลนิพพานนั้นก็ควร ประโยชน์ของตนในที่นี้ทรงหมายเอามรรคผลนิพพาน เมื่อเห็นทางแห่งมรรคผลนิพพานแล้วก็บากบั่นเพื่อสิ่งนั้น แม้จะละทิ้งสิ่งอื่นๆคือไม่ทำกิจอย่างอื่นเลยก็ควร เพราะการบรรลุอรหัตผลนั้นถือเป็นประโยชน์สูงสุดในบรรดาประโยชน์ทั้งหลายเท่าที่มนุษย์จะพึงได้พึงมีพึงถึงในชีวิตนี้ พูดให้ต่ำลงมาในส่วนโลกิยะ บุคคลผู้ขวนขวายในประโยชน์ของตนโดยไม่ได้หักรานตัดรอนผลประโยชน์ของผู้อื่นก็ไม่ควรถูกตำหนิ ที่ควรถูกตำหนิก็คือมุ่งแต่ประโยชน์ของตนแล้วหักรานผลประโยชน์ของผู้อื่นเบียดเบียนผู้อื่น อีกประการหนึ่งผู้ยังไม่ได้บรรลุประโยชน์ของตนจักบำเพ็ญประโยชน์เพื่อผู้อื่นได้อย่างไร การบรรลุประโยชน์ตนแล้วสำหรับผู้ใจกว้างย่อมสะดวกในการแผ่ประโยชน์นั้นไปถึงผู้อื่นด้วย ประโยชน์ตนจึงมีความสำคัญอยู่ไม่น้อย ลองนึกดูอีกอย่างหนึ่งเช่นทรัพย์เป็นต้นว่าเงินตราที่เป็นของเราเองแม้น้อยหนึ่งเช่นบาทเดียวสองบาทก็ยังสำเร็จประโยชน์แก่เรา ส่วนเงินตราของผู้อื่นแม้จำนวนล้านก็หาสำเร็จประโยชน์แก่เราไม่ ประโยชน์ของตนสำคัญอย่างนี้ มองในแง่ความสัมพันธ์ ประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นย่อมมีความสัมพันธ์กันอย่างแยกกันไม่ออก อันใดเป็นประโยชน์ตนโดยตรงอันนั้นย่อมเป็นประโยชน์ผู้อื่นโดยอ้อม อันใดเป็นประโยชน์ผู้อื่นโดยตรงอันนั้นย่อมเป็นประโยชน์ตนโดยอ้อม ธรรมดาเป็นอยู่อย่างนี้ ตัวอย่างในกอพยายามศึกษาเล่าเรียนจนได้ดิบได้ดี มีวิชาความรู้สูงทำงานได้เงินเดือนมาก เงินนั้นเป็นประโยชน์แก่พ่อแม่พี่น้องหรือบุตรภรรยา นี่พูดถึงว่าในกอเป็นคนมีคุณธรรม คือความกตัญญูและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ประโยชน์ตนของในกอกลับเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นด้วย ประโยชน์ผู้อื่นที่ในกอมีใจเอื้อเฟื้อกระทำนั้น มีผล ยอกย้อนมาให้ในกออีกคือทำให้ในกอมีความสุขใจ และเป็นที่รักของพ่อแม่ญาติมิตรและบริวารชน ประโยชน์ทั้งสองคือประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นแยกกันไม่ออกดังกล่าวมานี้ พูดในด้านการป้องกันตนเองคุ้มครองตนเอง ผู้คุ้มครองตนเองป้องกันตนเองก็ชื่อว่าช่วยคุ้มครองป้องกันผู้อื่น ผู้ช่วยคุ้มครองป้องกันผู้อื่นก็ชื่อว่าช่วยคุ้มครองตนเอง นายกเว้นจากการฆ่าช่วยป้องกันตนเองมิได้มีเวรภัย ช่วยป้องกันผู้อื่นมิให้เดือดร้อนถูกเบียดเบียน นายขอป้องกันไฟมิให้ไหม้บ้านของตนชื่อว่าช่วยป้องกันไฟ มิให้ไหม้บ้านของคนอื่นด้วย เพราะไฟที่ไหม้บ้านของตนแล้ว ย่อมจะลุกลามไปไหม้บ้านของผู้อื่นด้วย อันหนึ่งเมื่อไฟไหม้บ้านผู้อื่นถ้าไม่ช่วยดับ ไฟนั้นจะลุกลามมาไหม้บ้านตนเองด้วยเหมือนกัน ด้วยเหตุนี้จึงควรช่วยกัน ป้องกันตนเองจากความชั่ว และช่วยผู้อื่นให้เว้นจากความชั่วประพฤติธรรมด้วยตนเองแล้วช่วยผู้อื่นให้ประพฤติธรรมด้วย เพื่อตนและสังคมจะได้อยู่เย็นเป็นสุข คนเห็นแก่ตัวมุ่งแต่ประโยชน์ของตัวโดยการหักรานประโยชน์ผู้อื่นหรือเบียดเบียนผู้อื่นให้เดือดร้อนไม่เคยมีความสุขจริง แม้ปรากฏเสมือนว่าจะมีความสุขในเบื้องต้น ก็ต้องทุกข์ในเบื้องปลาย เมื่อกรรมชั่วนั้นสุกงอมและเริ่มให้ผล สิ่งที่บัณฑิตชนควรทำคือสิ่งอันเป็นประโยชน์แก่ตนและประโยชน์คนทั้งหลาย ประโยชน์ในโลกนี้โลกหน้าและประโยชน์สูงสุดคือมรรคผลนิพพาน เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ที่เชตวนารามเมืองสาวัตถี ทรงปรารภพระอัตตทัตเถระผู้เห็นประโยชน์ตนเป็นสำคัญมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องพระอัตตทัตถเถระ ความว่า เมื่อจวนปรินิพพานพระศาสดาตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า อีกสี่เดือนข้างหน้าเราจักปรินิพพาน ภิกษุประมาณเจ็ดร้อยรูปที่ยังเป็นปุถุชนเกิดความสลดใจ วนเวียนอยู่ใกล้สำนักพระศาสดาปรึกษากันว่า พวกเราจะทำอย่างไรดีหนอ ฝ่ายพระอัตตทัตถเถระหาทำเช่นนั้นไม่ ไม่ไปยังสำนักของภิกษุทั้งหลายอื่น ไม่บ่นเพ้อรำพันไม่รวมกลุ่มกับภิกษุทั้งหลาย ท่านคิดว่า ข่าวว่าอีกสี่เดือนข้างหน้าพระศาสดาจักปรินิพพานเรายังเป็นผู้มีราคะอยู่ เราจักพยายามเพื่อบรรลุพระอรหัตผลภายในสี่เดือนนี้ ภิกษุทั้งหลายเห็นดังนั้น เมื่อพบพระอัตตทัตถะ จึงกล่าวว่า ไฉนท่านจึงไม่รวมกลุ่มกับพวกเรา ท่านไม่ปรึกษาอะไรกับพวกเราเกี่ยวกับข่าวปรินิพพานของพระศาสดาดังนั้นแล้วนำท่านไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค เมื่อพระศาสดาตรัสถามท่านก็ทูลเล่าถึงความคิดของท่านให้ทรงทราบ พระศาสดาทรงประทานสาธุการแล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดมีความเสน่หาในเราผู้นั้นควรทำอย่าง พระอัตตทัตถะ เพราะว่า ผู้บูชาเราด้วยของหอมดอกไม้เป็นต้น ไม่ชื่อว่าบูชาเรา ส่วนผู้ปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ตน ชื่อว่าบูชาเราด้วยการบูชาอย่างยิ่ง พระทศพลตรัสต่อไปว่า บุคคลไม่ควรพร่าประโยชน์ตนเพราะประโยชน์ผู้อื่นแม้มาก รู้ประโยชน์ตนแล้วพึงขวนขวายในประโยชน์ตน มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น เมื่อจบเทศนา พระอัตตทัตถเถระได้สำเร็จอรหัตผล